อด <laughs> อ้าว มี something กันเหรอฮะ ปานีกับคุณมารุตเนี่ย มี something กันเหรอ <chuckles> เคลียร์ได้นะ เคลียร์ได้ ห้องนี้เคลียร์เคลียร์ได้ <chuckles> จัดหนักจัดเต็มไปเลยป่ะ <chuckles> ปานีจัดเลย <chuckles> ยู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 เขาเขาแอบฟังกัน <chuckles> ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมยายใช่เรื่อง หล่อไม่มากครับ อื้อหือหล่อน้อยๆหล่อนานๆพะนะ <chuckles> มีการหล่อน้อยๆหล่อนานๆอีกเด้ ลุงวุฒิ <chuckles> ใครใครปานีปานีเรียกลุงวุฒิเหรอ โอ๊ย ไม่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 ได้เจอเขาเลยนะไม่ได้เออไม่ไม่ไม่เจอเขาเลยไม่เจอเขาเลยตั้งแต่ผ่านไม่มาเลยในสงสัยไปดันห้องอื่นแหละ <chuckles> เคลียร์ปัญหาใจเหรอคะคนสวยทุกคน <laughs> ทดทอ <chuckles> ทดทอเคลียร์ปัญหาใจพะนะจัดดิจัดดิใครใครเจ๋งๆจัดดิ หล่อน้อยรอนานหรือหล่อไม่เสร็จ <laughs> ใช่ยายยายยายใช่ยายหรือหล่อไม่เสร็จดียาย <chuckles> หล่อเมื่อไหร่จะเสร็จเออหล่อเมื่อไหร่จะเสร็จ <chuckles> ฮะคุณวรุษหล่อเมื่อไหร่จะเสร็จ <chuckles> รอลากใส่ได้แล้วครับ <chuckles> ความดันทุรังมันสูง <chuckles> โอ้โห หิ้วไส้มาด้วยใช่ไหม <laughs> ยี่ห้อเนี้ยคุณมารุตเขาหิ้วไส้มาเลยนะไม่ใช่ลากไส้นะยายหิ้วมา <chuckles> หิ้วมา ต้องต้องรุ่นหล่อหิ้วไส้ไม่ใช่หล่อลากไส้ <chuckles> โอ๊ยบอกไปว่ามาขึ้นหอผีกระสือไปเลย <chuckles> คุณมารุตเป็นผีกระสือ <chuckles> หล่อหิ้วไส้ <chuckles> หล่อลากไส้กระสือตี ใช่ใช่ ทำไมเราความคิดตรงกันเด้เลยยาย <chuckles> พูดพร้อมกันเลย <chuckles> ปานี ปานีทำหน้าเซ็งเลย <chuckles> คนนะไม่ใช่ไส้เป็ดไส้ไก่ <chuckles> ดู คนนะไม่ใช่ไส้เป็ดไส้ไก่ เอ้า ก็หล่อไม่เสร็จไงยัดไส้ยังไม่เสร็จก็เลยหิ้วมาใช่ไหม <chuckles> คุณว่า เหมือนหิ้วเหมือนหิ้วกระป๋องน้ำเกลืออะไรอะ <chuckles> ถุงเยี่ยวอะไร เดี๋ยวผมยังเข้าห้องน้ำไม่เสร็จเดี๋ยวผมต่อท่อมาได้ <laughs> รีบมาก่อนเดี๋ยวสาวๆหนี ใช่ไหมคุณวรุ ขำเลยอะ ลงบทเมื่อวานมามาหลังบ้านอ๋อเหรอของออมไม่มาเลยนะของออมไม่มา <chuckles> คงกลัวผีออมเล่าผี <chuckles> นั่นแหละ อันนี้หัวเราะเลยอะ <chuckles> คนนั้นไม่ใช่ไส้กรอก <chuckles> อ้าว อ้าว ก็หล่อไม่เสร็จ ก็คุณพูดเองว่าหล่อไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นคุณต้องแบบถือลากไส้มาหั้นตั่ว คือไส้ไก่หั้นนะ ถือมา <chuckles> คือไส้ไก่ใส่กล่องรถอะ ถือ <laughs> ถือมาเลย <laughs> คุณพูดเองว่าหล่อไม่เสร็จน่ะ เนาะยายเนาะ <chuckles> เรามีหลักฐานนะ <laughs> ไล่ขึ้นไปสิข้างบน คุณบอกว่าคุณหล่อไม่เสร็จนะ ถ้าไม่เสร็จแสดงว่าไส้ยังเก็บไม่หมด <laughs> <laughs> ก็พูดเองอะว่าหล่อลากไส้ ใช่ ใช่ <laughs> <laughs> แม่น ๆ ยาย โอ๊ย เหงื่อออก <chuckles> โอ๊ย อยู่ก็โดนจัดเต็มครับ <chuckles> อยู่ก็โดนจัดเต็ม <chuckles> โอ๊ย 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 หัวเราะจน <chuckles> หัว หัวเราะจนเจ็บท้องเจ็บไส้ จะแม่นเนาะ เว้าเองเด้ ว่าหล่อลากไส้เนาะ แสดงว่าเพิ่นนั้น <chuckles> ดึงไส้มา นำ <chuckles> คือกระสือ <laughs> โอ้ <chuckles> ใช่ อยู่ก็โดนจัดเต็ม ครับ <chuckles> อยู่ก็โดนจัดเต็ม ไปเฮ็ดอิหยังเพิ่น ผู้ใด เว้า เว้าพื้นผู้ใด <chuckles> โอ๊ย โอ๊ย อยากหัว หัวเราะ หัวเราะ อือ ใช่ยาย เขาบอกว่าเขาหล่อไม่เสร็จไง หล่อลากไส้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ๆ โอ๊ย